On the outside.
สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่กับช่องพี่ไตตั้นรถอีแต๋นซิ่งคือเก่าเหมือนเดิมครับ ครับมื้อนี้ก็มาอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ ครับก็มื้อนี้ก็ว่าสิพาเจ้าอิเซกิเนาะครับเนาะ ใส่โรตารี่แล้วก็สิมาหว่านข้าวเนาะครับเนาะหว่านข้าวนาเจ้าของครับ
Okay.
ครับก็พอดีเมื่อวานใน ฝนตกเนาะครับพี่น้องครับใครอยู่ครับมันตกบ่แห้งครับถ้ามันตกแห้งก็สิ ปั่นบ่ได้หว่านบ่ได้ครับพี่น้องครับ ครับอันผมก็ได้ไถเตรียมไว้แต่ข้าวก้อนนะครับ แต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับการเพื่อประกันเสียเวลาครับก็ผมก็สิ พาพี่น้องไปรับชมเลยเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องก่อนที่ไปรับชมเนาะครับเนาะผมก็สิมาอัน อัน แนะนำ ไอ้การตั้งโรตารี่เนาะครับเนาะ
Okay.
ก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมันนะครับ แต่ว่าสูตรผมผมสิเฮ็ดแบบนี้เนาะครับเนาะ ก็คือไอ้ตัว ตัวฝั่งด้านขวานี่ครับเพราะว่าผมวนขวาเนาะครับเนาะผมสิให้มันสูงกว่าไอ้ฝั่งซ้ายเนาะครับเนาะนี่ฝั่งนะครับ บ่ถึงคืบหรอกก็ ประมาณครึ่งคืบครับพี่น้องครับประมาณนี้ครับให้สูงกว่าครับ ครับแล้วก็ ขาสกีฝั่งขวาผมเสียวออกด้วยครับพี่น้องครับเพราะว่าหยังเตี้ยเพราะว่าผมไปปั้นหน้าลูกค้าพอดีลูกค้าเพิ่นถามมาเป็นหยังมันคือเป็นขว้างเป็นห้อยเนี่ยว่าซั่น ครับผมก็เลย เอาขาสกีฝั่งขวาออกเนาะครับเนาะ แต่ว่าคันผู้มีรถแทรกเตอร์ใหม่ ไอ้เฮ็ดแต่ของเจ้าของที่ผมกะว่าบ่ต้องเอาออกก็ได้ครับเพราะว่าเฮ็ดของเจ้าของมันบ่เป็นหยังหรอกครับพี่น้อง ก็ใส่ไปเลยครับมันก็กันได้อย่างหลายอย่างหลายแนวแล้วครับพี่น้องครับ อันนี้ผมสิเอาฝั่งขวาออกเนาะครับเนาะ ส่วนฝั่งซ้ายบ่ต้องเอาออกแล้วครับพี่น้องครับมันสิกันใน เครื่อง ไอ้ไอ้ไอ้พวกเครื่องที่มันไอ้ใส่น้ำมันนะครับ ใส่น้ำมันใส่ อันอยู่ในนี่ครับฝั่งนี้ครับ บ่ต้องเอาออกเลยครับพอดีของผมมันขาดครับผมเลยทันได้เชื่อมครับผมเลยถอดออกก่อน ที่จริงบ่จำเป็นต้องบ่ต้องถอดออกแล้วครับมันสิกันตัวนี้ครับ กันตัวนี้บ่ให้มันสึกหรอครับแล้วก็บ่ให้น้ำมันมันไหลออกมาเนาะครับพี่น้องครับ ครับ แขนกลางกับย่อยปั้นนี่ก็ให้มันตรงกึ่งกลางได้เด้อครับพี่น้อง บ่ให้มันเอียงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับ ครับของผมก็สิตั้งประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ ก็ไปรับชมเลยเนาะครับพี่น้องครับครับพี่น้องเดี๋ยวผมมาให้เบิ่งอันที่ผมปั้นไปแล้วเนาะครับเนาะ ก็เรียบแน่บ่เรียบแน่นะครับพี่น้องตามสภาพดินนะครับ แต่กับผมบ่ซีเรียสหรอกครับเพราะว่า ถึงว่ามันสิมีห้อยก็เดี๋ยวฝนตกมาแล้วห้อยมันก็ลบออกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าเขามันบ่ได้งามน้ำห้อยหรอกครับพี่น้อง แม่นบ่พี่น้องว่า ครับ นี่ก็งานนี่ก็ปั้นไปแล้วคือกันครับ ไปครับไปลุยกันต่อครับ ครับพี่น้องวันนี้ผมสิมาแนะนำการปั่น ของผมเนาะครับเนาะ ว่าผมปั่นแบบใดครับ ครับ ทุกเทื่อผมสิปั่นเก็บ รอบเกียร์ผู้แท้มากกว่าครับรอบหนึ่งครับเก็บน้ำเกียร์ผู้แท้น้ำมุมครับ นี่ครับน้ำเกียร์มาครับมาเก็บมุมครับ วันนี้ผมสิ ปั่น อันใหม่แบบใหม่นะครับพี่น้องคือผมสิปั่นกลางเลยครับพี่น้อง ปั่นกลางแล้วก็วนขวาครับพี่น้องครับวน วนจนมันเหลือสามรอบข้างนอกครับ สามรอบก่อนจะหอดเกียร์ผู้แท้ครับผมยังสิเก็บมุมออกมาพร้อมเลยครับพี่น้อง นี่ครับวนมาสิวนมาวนมาครับ แล้วก็สิมาออกทางนี้ครับพี่น้องนี่ทางที่ผมสิออกครับ ไปครับไปเบิ้งเลยครับว่ามันเป็นแบบใดครับ ครับพี่น้องที่แรกผมว่าสิถ่ายตอนนั้นเหลืออันสามรอบ สุดท้ายเนาะครับเนาะข้างเกียร์ผู้แท้วันนี้ ผมเลยอ่ามันเหลือรอบเดียวครับ ครับไปรับชมกันเลยครับ อันครับพี่น้องอัน พอดีอันผมปั้นของผมแล้วเนาะครับเนาะพอดี ว่านเราก็ปั้นของเจ้าของแล้วแล้วครับบัดนี้ทีมงานเพิ่นโทรมาบอกมาให้มาปั้นให้ว่าซั่นครับพี่น้องครับเพิ่นก็ว่านเขาไว้ท่าแล้วครับ ไอ้ทีมงานนั่นสังกัดลอยเสื่องนะครับพี่น้องหัวหน้าเพิ่นแล้วครับ หน้าเพิ่นก็สองไร่ กว่าๆแล้วครับประมาณสองไร่สามงานแล้วครับพี่น้อง
Okay.
นี่ครับ ผมมาไถไอ้หดให้เพิ่นนะครับพี่น้องบัดนี้ เพิ่นเลยเอารถไอ้น้อยรถไถเดินตามนะครับมาไถ คนครับพี่น้อง ครับ ไอ้ ผมก็สิมาบอกคือเก่าแหละครับพี่น้องการปั้นของผมก็คือ ก็คือสิปั้น ไอ้กลางออกเนาะครับเนาะ คือปั้นวนขวาปั้นจากกลางออกครับ เราก็สิเหลือ ข้างละสามรอบครับพี่น้องแล้วก็สิเก็บ หัวงานเก็บอันนี้ออกมาเลยครับ จากแก่ผู้แท้ข้างละสามรอบพี่น้องเราก็ เก็บหัวงานพร้อมเลยเนาะครับเนาะ ครับไปรับชมกันเลยครับ ว่าสิเป็นแบบใดอีกครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ ผมวนออกจากกลางที่วนมาหาเกียร์กูแท้ครับ ตอนนี้ก็จะเหลือทางละสองรอบครับ เพราะว่าอีกรอบหนึ่งผมผมก็ ปั่นมาแล้วผมก็เก็บมานำครับเก็บมุมเก็บหัวงานมานำครับ ครับที่เหลืออยู่ทางละสองรอบครับพี่น้อง มันบ่มีผู้ถ่ายให้พี่น้องเลยมันเลยบ่เห็นไกลๆเนาะครับเนาะเดี๋ยวจังไปเบิ่งอันมุมไกลเนาะครับพี่น้องว่าผมสิเก็บมาแบบใดเนาะครับเนาะ เบิ่งมุมไกลพู้นข้างหน้าพุ่นครับ ครับไปรับชมเลยครับ ครับพี่น้องสำหรับภารกิจของผมมื้อนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะก็คือผมไปว่านเขาหน้าเจ้าขวางแล้วก็ปั่น กบเขาครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว
Okay.
อันนี้ผมก็มาปั่นกบเขาให้หน้าหัวหน้าครับหน้าทีมงานนะครับ ก็เสร็จแล้วคือกันครับก็ แล้วทั้งสองแปลงแล้วครับมือสำหรับมื้อนี้ครับ ครับไอ้ คลิปที่ผมแนะนำคลิปนี้ ผมก็หวังว่ามันอาจจะเป็นประโยชน์ให้ครับเป็นพี่น้องคนที่เรียนรถแทรกเตอร์ครับ บ่หลายก็หน่อยแล้วครับคิดว่าผมว่ามันต้องมีประโยชน์ครับก็ให้พี่น้องนำไปใส่แล้วก็นำไปปรับปรุงใส่ครับ
Okay.
หน้างานหรือว่ากับรถแทรกเตอร์ของเจ้าของ เนาะครับเนาะ อ่าผมก็อาจจะได้แนะนำซ้ำนี้นะครับผมก็บ่เก่งหรอกครับพี่น้องครับ ก็ คือผมเฮ็ดแล้วผมว่ามันดีผมก็มาแนะนำไปซื่อแหละครับ พี่น้องก็อาจจะเอาหาวิธี แล้วก็ไปปรับปรุง ดัดแปลงใส่กับของเจ้าของให้มันได้ดีเนาะครับเนาะ ครับการคลิปนี้ผมก็ว่าสิเอาไว้ซ้ำนี้แหละครับพี่น้อง จังใดจังไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะจังใดฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามแนะนำเพื่อเราด้วยครับ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ